ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJI Phantom Thailand Live ทุกวันศุกร์ค่ะ พบกับ
ทัชชี่ครับ
พิมพิมพ์ค่ะ แล้วก็
บอลลี่ครับ
โอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้เรามากับอะไรคะ
Drone การเกษตรขาว
อ่า
อ้าว
อวบนั่นเอง
ไหนบอกจะเป็นสาวขาอวบ
ขาวอวบ
<laughs>
ขาอวบที่อวบไปแล้ว
ไม่แต่ขาดำนะ
ว้ายตายแล้
ขาไม่ขาวนะครับ
ว
ขาไม่ขาวแต่ขาดำ
ขาดำนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ ข้างหลังเราคืออะไรคะ
เขาคือ
Drone T16 นะครับมันรุ่น Drone โทนการเกษตรรุ่น
อากัส
T16 นะครับ
ผมจะไป M16 ทุกทีเลย
<laughs> ไม่ใช่ M16 ครับรุ่น T16
คือถ้าจะยิงปืนตลอดเวลาค่ะ
ครับผม
โอ
ครับ
ก็คือ T16 นั่นเอง
เค
อืม
ค่ะ
นะครับ
สำหรับตัวนี้ทำไมเราถึงต้องมีวันนี้เราจะทำอะไรกับ T16 คะ
วันนี้เราจะมา บอกว่า T16 มันคือ
ขอบคุณใคร
product อะไรบ้างนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนมันมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จะแยกชิ้นส่วนดู
เดี๋ยวเราจะเอามีดมาสับเป็นทีละชิ้นเลยชิ้นละใหญ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พาม
เราจะบอกว่า T16 มันคือ Drone อะไร แล้วมันใช้ทำงานอะไรนั่นเอง
อื ม
ครับผม
นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย
อืม
แต่ดูดีๆนะคะว่าอันนี้ตัว แล้วก็ตัว
ตัวใหญ่มากเห็นไหม เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะคือวันนี้เป็นวันแรกจริงๆที่ได้ กลางเต็มๆลำ
ปกติเราจะขึ้นสตูแต่วันนี้เราสตูเราเข้าไม่ได้
ใช่
เข้าสตูไม่ได้ครับ
ใช่แล้วก็สตูไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวให้พี่บอลแนะนำเลยว่าอะไรบ้างยังไงใบพงใบพัดอยู่ตรงไหนปั๊มเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่า โอเคนะครับเริ่มจากตัว Drone ก่อนนะครับ T16 ครับผมตัวเนี้ยจะมีอันดับแรกที่เห็นอย่างแรกเลยนะครับคือถัง
ครับผม
ถัง
ขนาดใหญ่ขึ้น
ดึง
ลองดึงขึ้นมาครับ
ดึงได้ด้วย
เห็นไหมครับนี่จริงๆจริงๆออกแรงน้อยกว่านี้นะครับอันนี้แกล้งทำ
แต่จริงๆมันต้องดึงจากข้างล่างค่ะ
ใช่ครับต้องอยู่ข้างล่างแล้วดึงขึ้นมาจะดึงง่ายนะครับ
ถังอันนี้ใส่ได้กี่ลิตรคะ
อันนี้ถ่ายได้16ลิตรครับตามชื่อเลย T16 นะครับ
ไปใกล้ๆให้ดูหน่อย
6 ลิตรเห็นไหม
ใกล้หน่อย
นี
นี่ก็ถังแบบนี้เห็นไหม
่ ถังตัวนี้มีดีอะไรคะ
ถังตัวนี้มีดีที่นี่เขามีกรองด้วยเขามีกรองปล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 งชึง
ไม่ใช่ครับคนละกองครับ
ชึงบ้องบ้องชึง
เขามีกรองกันสารเคมี ข้อดีของเขาคือยังไงคือถังตัวเนี้ยสามารถปลดออกได้จากตัวลำสังเกตว่า
ถ้าเป็นรุ่นเดิม
ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะดึงออกไม่ได้อันนี้เราสามารถแบบ
รุ่นเดิมคือ
รุ่นเดิมคือ
MG1P
MG1P นั่นเอง
และรุ่นก่อนหน้านั้นทั้งหมด
RMG1S นั่นเอง
ครับผม S1 แต่ SA1 นะครับ
วันนี้ผมจะติดขัดหน่อย
ครับผม
เจ๊มาจ่อไหมผม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวผมกิน โอเค
เนี่ยค่ะก็คือถอดเปลี่ยนได้ก็จะสะดวกขึ้นเวลาทำงาน
พอเปลี่ยนได้นั่นเอง นี่เขาจะเขียนบอกเลยนะ16 ลิตรเนี่ย
เป็นรุ่นแรกที่ใส่ได้เยอะขนาดนี้
ใช่ครับเป็นรุ่นแรกที่ใส่เยอะขนาดนี้แล้วก็ถังถอดได้เอง
ครับผม
ข้อดีของถังถอดได้ก็คือเขาสามารถเปลี่ยน สมมุติว่าเรามีหลายๆถังเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนน้ำยาได้
บิน
บางทีน้ำยามันไม่สามารถ
ส่วนนี้ใช้อย่างหนึ่ง
ใช่ครับผม
อีกส่วนหนึ่งใช้อีกสูตรหนึ่ง
ถูกต้องครับก็คือใช้คนละสูตรนั่นเอง
ครับผม
เหมือนแคลคูลัสไง
16 16
อ๋อ
เหมือนแคลคูลัสใช้คนละสูตร
16 ไม่ใช
ใช่เหรอ
่
<laughs> โอเค
อาการหนักค่ะ
นี่ครับ
เป็นไงคะสำหรับตัวนี้ก็ถัง 16 ลิตรเปลี่ยนได้
ที่ ตูดเขาสามารถระบายน้ำได้ง่ายเห็นไหม
ถอดล้างได้
พอล้างได้มีกรองด้วย
ใช่ค่ะ พิมเคยได้ยินในรุ่นเดิมๆเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับการล้างถัง
ถอดถังไม่ได้ใช่ไหมรุ่นเก่าๆ
ใช่ครับถอดยากครับ
ถอดยาก
MG1P นะฮะถอดถังยาก
มันก็คือถังติดกับตัว
ถังติดกับตัว Drone เลยครับ
อ๋ออันนี้คือดึงมาได้เลย
รุ่นนี้ถอดง่ายดึงปุ๊บออกปั๊บนะครับ
ก็เอาสายยางฉีดได้ตามปกติล้างได้นะคะ
ได้นะ
ครับ
ครับผม
ถังเสร็จแล้วมีอะไรบ้างนี่ใส่ถังใส่ข้างบนเลยเห็นไหม
เสียบง่ายๆครับลองดู
เสียบข้างบน
ช่วยกันจับนิดนึงค่ะถ้าเกิดโค่นขึ้นมานะคะ
ใส่ได้เลย มา
เป็นไงคะใส่ง่ายค่ะขนาดอยู่สูงขนาดนี้
โอเคแล้วต่อไปครับ
ต่อไปขอดูอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก่อนค่ะ นั่นคือแบตเตอรี่
โอเคครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะบินได้นานกว่าตัวMG1P นะครับตัวนี้คือสเปคบินได้ประมาณเกือบ20 นาทีเลยนะครับถ้าเป็น
ตัวนี้คือที
MG1P เนี่ยจะบินได้แค่ประมาณ10 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่ง
อันนี้ครอบคลุมกี่ไร่คะ
อันนี้ครอบคลุม
60 ถึง 62 ไร่
ใช่ครับ60 ถึง 62 ไร่ครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับผม
เป็นกระติกน้ำเลยนะ
ก็
แบตเตอรี่ประมาณ 17,000 มิลลิแอมป์
ใช่ครับก็บินได้ไวกว่าบินได้นานกว่าทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็
คือบรรทุกได้เยอะขึ้น
ใช่ครับบรรทุกได้เยอะขึ้นครับผม
จะบอกว่าหนักมากแบตเตอรี่
ไหนขอหน่อยขอหน่อย
แบตเตอรี่หนักครับ
เจ
อุ้ยตายแล้ว พาม
หนักจริง
คือ Drone สามารถยกขึ้นได้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
กับผมอุ้มประจำเลย
อันนี้เหมือนยกเวท
โอ้โหอุ้มประจำเลย
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่เด็ก
หนักกว่าลูกที่อยู่อีก
ครับผม
โอเคต่อมาครับ
ต่อมา ครับผม
ส่วนสำคัญของเขาดีกว่าค่ะ
โอเค
ตัวนี้อะไร
จะ
แขนขาพับได้
มีแขนขานะครับที่สามารถพับได้นะ
พับได้
รุ่นนี้เป็นกี่ใบพัดคะ
ครับเหมือนเดิมนะครับ
นี่พับได้
ตัวนี้เป็นรุ่น6ใบพัดนะครับ
ครับผม
ไปพัด
6ใบพัด
6ใบพัดกี่หัวฉีด
8หัวฉีดครับรุ่นนี้
โอ้โหแรงเลยถ้าเป็นรถยนต์นี่แรงมากแรงแน่นอน
แรงแน่นอน แรงแน่นอนแล้วก็อีกพิเศษอย่างหนึ่งครับคือเป็นปั๊ม4ตัวนะครับ
ปั๊ม
เดี๋ยวพี่ซูมเข้ามาให้ดูนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วปั๊มตัวเนี้ยการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ครับ
มันแยกกันไหมหรือว่ายังไงเป็นอะไรมั่ง
ตัวนี้ครับจะแยกฝั่งนะครับข้างหน้าข้างหลัง
ครับ ข้อดีของเขาคือ
นะครับ ก็คือจะฉีดได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ฉีดได้ไวขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวน้ำยาครับลงถึงพื้นพืชหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
ต้นไม้ครับที่เราจะฉีดได้เยอะขึ้นนั่นเอง
ก็คือฉีดได้ปริมาณที่เยอะขึ้นนั่นเองก็คือเขาแยกหัวฉีดแต่ละฝั่งไปเลยนะครับว่าความฉีดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็คือแต่ละหนึ่งหัวหนึ่งปั๊มเนี่ยหนึ่งข้างเนี่ยได้เยอะกว่านะครับ
ใช่ใช่ครับ
ความกว้างของเขาทำให้รัศมีในการพ่นได้เยอะเท่าไหร่คะ
ตัว
6.5
นี้ประมาณ 6.5 ถึง
จุดห้า
7 เมตรนะครับค่อนข้างกว้างเลยครอบคลุมนะครับ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นคืออันนี้ตัวอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นกล้อง FPV นะครับเอาไว้มองแต่ว่าชัดนี่ชัดระดับ
อ่า
HD เลยนะครับ
ก็คือชัดปกติทั่วไปนะครับ
ครับผมแน่นอน ชัดปกติทั่วไปครับผม
มีไฟด้วยใช่ไหมอันนี้ไฟ
มีไฟด้วยครับ
อ๋อมีไฟข้างหน้า
อันนี้มีไฟ LED ครับครับผมเอาไว้มอง
ไฟไว้ทำอะไรคะ
ไว้
เวลาบินตอนกลางคืนครับส่องสว่างนะครับผม
ส่องสว่างส่องสว่าง อ๋อโหหน้ากากเหมือนไอรอนแมนเลยนะ
<laughs> ทำให้เด่นนะว่าอันนี้ข้างหน้านะครับโอเคแล้วก็อีกจุดสำคัญนะครับอันนี้เป็นระบบ
ไอเด็ดอันนี้คือข้างหน้า
RTK ที่เพิ่มเข้ามานะครับ
อ๋อเดี๋ยวพับให้ดู
ซึ่งจะ ค่อนข้างแม่นยำกว่าตัว MG1P ค่อนข้างเยอะ ในกรณีเราพื้นที่ที่เราไปบินนะครับ มีพื้นที่ที่ใกล้เสาธงหรือว่าเสาไฟนะครับตัวเนี้ยจะเขาเรียกว่าอะไร
เอาส่ง
ก็คือระบุตำแหน่งหรือว่า GPS อะครับได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ระดับถึงระดับเซนติเมตรเลยใช่ไหม
เซนติเมตรใช่ครับระดับ
ระดับ
อ๋อ
เซนติเมตรเลยนะครับครับผม
เซนติเมตร
โอเคครับ
ทำให้มั่นใจครับผม
นี่อยู่ตรงนี้นะเสาแล้วก็เสาตัวเนี้ยสามารถใช้คู่กันได้ไหมหรือว่าต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อ มันจะมีเป็นเสา base เขาเรียกเป็นเสา RTK ครับ
เบ สที่มันดึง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ base ครับ
อ๋อคนละเบส
อันนี้เป็นเสาแบบตั้งเลยตั้งไว้
อ๋อตั้ง
ผมเอาไว้ทำแผนที่โดยเฉพาะนะครับคือสามารถเสาตัวเนี้ยกับ
อ๋อ
Drone T16 นะครับ สามารถใช้ควบคู่กับ Drone อีกรุ่นหนึ่งได้ก็คือPhantom Pro Multispectral ครับผมคือ
4K อ๋อก็คือใช้ร่วมกัน
มัลติสเปกตา
ใช้ใช่ครับ
ใช้ร่วมกันนะครับ
ใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ขึ้นไปทำแผนที่ก่อน
แล้ว ก็รู้สึกจะใช้กับ 4 RTK ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช้ได้ด้วย
ก็คือใช้ 4 RTK ในการสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
พอสำรวจในพื้นที่เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการฉีดพ่นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อการประมวลผลได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถามว่า
ใช่ครับ
RTK เนี่ยจำเป็นไหมบางคนซื้อไปเฮ้ย
มันคืออะไร
จำเป็นไหมต้องซื้อเสาไหมหรือว่ายังไงแบบเฮ้ยผมอยากใช้งานแต่ผมไม่รู้ว่ามันจำเป็นต้องซื้อไหมหรือยังไง
อย่างนี้ครับ ถ้าเราเป็นสวนพืชนาพืชไร่อะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ไปบินต้นไม้ยืนต้นอะไรพวกนั้นที่มันห่างกันเยอะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยก็เพียงพอแล้วครับโดยไม่ต้อง
อ๋อก็คือ
ซื้อ
ก็คือเป็น
เสาเพิ่ม
ก็คือเป็นเหมือน ที่นา
อ่า
ที่ไม่ได้มีจุดต้นไม้หรืออะไรต่างๆก็คือไม่ได้เป็นเขาง่ายเป็นที่โล่งต่าง
ใช่ ที่โล่งเลยที่
ที่ไม่ใช่
ๆ
โล่งเลยครับ
เป็นดินเน
ใช่ใช่ครับ
ย
ก็คือไม่ใช่เป็นต้นเป็นทิ้งระยะแบบเป็นพืช
ต้นส้ม
ใช่ต้นส้ม
ต้นส้มนั่นเอง
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ต้นส้มนี่เวลาเราชิมต้นนี้ส้มไหม
ส้มค่ะ
ส้มอ๋อไปต่อดีกว่า
โอเค นะครับ <laughs> แล้วก็ถ้ากรณีลูกค้าบางคนที่เป็นต้นเป็นสวนอะไรเงี้ยครับก็จะแนะนำให้ซื้อเสาเพิ่มนะครับ
ครับ ก็คือเอาเสาไปปักตรงต้นไม้นั่นเอง
อ่า ไม่ใช่ครับเอามาปักตรงที่เราบิน
อ๋อ
ครับผมไม่ต้องไปปักต้นไม้ไม่ปักตรงที่เราบินเลยนะครับครับผมแล้วจะคำนวณ
โอเคนึกว่าไปปักต้นไม้ อ๋อโอเค
ลูกค้าบอกมือบัง
แผนที่มาให้
Drone ขอดูเต็มๆหน่อยค่ะ
มือบัง Drone ครับมือบัง
อ่าให้ดูเต็มๆนิดนึง
Drone พรามเป็นไง นี่เดี๋ยวผมมีความอลังการอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือใบพัดเนี่ย เท่าศอกกันจริงๆนะเนี่ยเท่าศอกจริงๆนะเห็นไหม ค่อนข้างใหญ่จริงๆนะครับ
โอเค
ถามว่าความใหญ่ของเขาอ่ะเพื่ออะไรนะครับก็คือ ในการแบกน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในการต้านแรงลมได้มากขึ้นนั่นเองถึง16กิโล
อย่าลืมเรื่องรัศมีฉีดพ่นค่ะก็กว้าง
นะครับ รัศมีก็กว้างมากขึ้นนะครับ
ใช่
ใบพัดทำให้ข้างล่างมันตีแล้วก็ให้หญ้าแหวกเพื่อฉีดพ่นด้วย
ครับผมก็คือแหวกนั่นเองเจ๊ซูมเป็นมุมกว้างหน่อยครับผม
กว้างค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวนี้เรามี คนช่วยนะครับ ช่วยต่อเลยครับ
ตากล้องมาสวยครับตากล้องมาสวยครับ
อีกอย่างหนึ่งผมสงสัยมากเลย
ค่ะ
เนี่ยผมอยากรู้มากเลย เนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้กลมๆเนี่ย
ไอ้กลมๆข้างล่างเนี่ยสงสัยเหมือนกันคืออะไรคะทัศน์
กลมๆก็คือเรดาร์ใช่ไหม
เดี๋ยว
สิ่งกีดขวางหรือว่าตรวจ
กลมๆด้านล่างนะคะ
เนี่ยครับตรวจเจอสิ่งกีดขวางที่กำลังบินได้นะครับคือข้อดีของมันคือแล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือสมมุติเป็นพื้นที่ ที่มันเป็นเนินขึ้นไปหรือว่าเป็นนาขั้นบันไดแบบนี้ครับตัวเรดาร์เนี่ยครับคือจะคำนวณพื้นที่ที่มันบินอยู่ข้างล่างครับแล้วก็ค่อยๆปรับระดับตัว
อ๋อ
Drone นะครับขึ้นไปเรื่อยๆ
ระดับเซนติเมตร
ก็คือเรดาร์ตัวเนี้ย ช่วยในการหลบหลีกก็คือคำนวณว่าเฮ้ยพื้นจากพื้นน่ะถึงตัว Drone เนี่ยเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับก็คือเรดาร์ตัวนี้นั่นเอง
เขาหลบเองได้ใช่ไหมคะ
ตอนแรกเขาว่าเรดาร์นี่นึกถึงไอ้ตรวจหาเครื่องบินลำอื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ครับผม
โอเค โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ แล้วก็ตัวหัวพ่นสเปรย์เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไอตัวหัวพ่นสเปรย์เป็นยังไงบ้างเอ่ย
สีส้มๆนะคะ
ไอตัวนี้มันถอดเปลี่ยนได้ใช่ไหม
ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ
ก็คือเวลาเราล้างนั่นเองอย่างเงี้ย
ใช่ครับแค่หมุนออกมานะครับแล้วก็จะมีจุกซีลข้างในก็แค่ดัน
มือบังค่ะมือบัง
ฟัง
นะครับแค่ดันออกมาเนี่ยครับนี่เท่านี้
ก็จะมีชิ้นส่วนนั่นเอง
น้องบอลเอาขึ้นหน่อยครับ
คือไว้สำหรับก็คือตัวหัวพ่นเนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับตัวนี้เราสามารถเราเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือสมมุติว่าเราต้องการให้มันฉีดฝอยมากขึ้นนะครับหรือว่าฉีดหยาบมากขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ
ครับผม
การพ่นน้ำยาแต่ละประเภทนะคะทำไมเราต้องเปลี่ยนหัวคะ
แต่ละประเภทก็คือขึ้นอยู่กับว่าน้ำยาแต่ละชนิดนั่นเองว่าความเข้มข้นเป็นยังไงพืชแต่ละชนิดด้วยนะครับ
รวมถึงพืชแต่ละชนิดด้วย เพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนให้เหมาะสม
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้
ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงใช้มี2หัวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยตัวนี้เป็นตัวไล่อากาศ ตัวนี้คือตัวไล่อากาศนั่นเองนะครับก็คือสมมุติว่าเวลาเราหยุดพ่นปุ๊บ มันจะมีสปริงตรงนี้หยุดหัวเลยจะไม่ย้อยแบบติ๊กติ๊กติ๊กต่อละคือปิดก็คือปิดเลยนะพ่นคือพ่นเลยนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนไล่อากาศนั่นเองนะครับให้การฉีดสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น นั่นเองนี่ว่าผมศึกษามาหมดแล้ว
<laughs> โอเค
<laughs> นี่หัวนะครับนี่หัวก็จะเป็นก้านนั่นเองแล้วก็มาแยกปั๊มนะครับ
และสำคัญสุดที่อยากนำเสนอค่ะวันนี้ Drone ตัวนี้เรามากับรถอะไรคะ
มากับรถอีโคคาร์ครับ วันนี้มากับรถอีโคคาร์ครับคือสามารถใส่ในรถเก๋งแบบขนาดเล็กได้5ประตูคือเปิดท้ายออกแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ
ก็คือ อ๋อก็คือดูว่าเขาตัวใหญ่จริงแต่เขาก็สามารถพับเก็บได้นี่
ใช่ ครับเก็บได้ครับดังนั้นรถกระบะหรือว่ารถ6ล้อเล็กใส่สบายแน่นอนครับ
ครับผมโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะพับให้ดูนะครับว่าพับยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ ดูจอนิดนึง
นี่จะเป็นจอนะครับมาดูใกล้ๆจอและรีโมทคอนโทรลนะครับ
จอและรีโมทคอนโทรล ในเซ็ตเขาจะมีมาให้หนึ่ง อันใช่ไหมคะ
หนึ่งตัวใช่ครับก็คือตัวจอเนี้ยเขาไว้ทำอะไรครับ
สูงและสูงและ
เอาไว้แผนที่ต่างๆนะครับ ว่าเฮ้ยข้างในเนี้ย เราจะต้องกำหนดฉีดยังไงบ้างเอาไว้เพื่อเอาไว้สั่งการ เดี๋ยวจะสั่งการยังไง เดี๋ยวเรามาดูติดต่อในคลิปหน้าละกันนะครับ หรือไลฟ์สดหน้าว่าเฮ้ยมันวางแผนที่อะไรยังไง แต่จะบอกว่ามันเจ๋งมากจริงๆ
มันสามารถวางแพลนแล้วก็บินอัตโนมัติได้
นะครับ ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่บินเราเดินกำหนดจุดก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่เจ๋งคือ มันจะมีตัวข้างล่าง นี่เปิดได้เปิดได้นี่เขาสามารถเสียบ air card ได้นะ air card ก็สำหรับก็คือบางที่ที่เราไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเราก็ใช้ air card นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ต่างๆ เราก็สามารถปล่อยอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็ได้ ถามว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไว้สำหรับทำอะไรก็คือดูแผนที่นั่นเองนะครับ ก็คือเปิด map นั่นเองนะครับ แต่ตัวเขาสามารถบินได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ต่ออินเทอร์เน็ตดีกว่า
จะดีที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุด
นะครับ จะดีที่สุด ใช่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวปุ่มต่างๆเนี้ยเราจะมาบอกว่าเป็นอะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือต่างจากรีโมททั่วไป นี่มันมียางด้วยเห็นปะ
ปกติ Phantom 4 จะไม่มีอะไรประมาณนี้
ยางตัวนี้ก็คือกัน อันนี้คือกันฝุ่น กันฝุ่นนะครับ แต่ว่าปุ่มว่าฝุ่นเข้าอยู่ดี
<laughs>
ลูกกิ้งเข้าอยู่ดี
แต่แนะนำให้คือก็คือ ไม่ควรคลุกฝุ่นเยอะ แต่ว่าตัวตรงนี้ลงไปนะครับ มันจะกันการตกย้อนลงไปนั่นเองนะครับ
สำหรับคำถามที่เข้ามาสักครู่จะเข้าไปตอบให้นะคะสักครู่ค่ะเดี๋ยวตอนจบไลฟ์เดี๋ยวเราจะมาตอบก่อน
ครับผมโอเค เดี๋ยวเราดูว่ามันพับยังไงอะไรยังไงดีกว่า
ได้ค่ะ คือเห็น Drone ลำขนาดนี้แต่มากับรถอะไรนะ
เดี๋ยว เราพับโชว์กัน
อีโก้คาร์
เดี๋ยวเราพับโชว์นะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งคือเขากันน้ำนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ย
ต้องเอาน้ำสาดไหม
ถามว่าน้ำสาดคือละอองน้ำ นะครับ เป็นละอองน้ำเขาจะกันน้ำ เห็นไหมเอ่ย เขาสามารถพับเก็บได้นะครับ นี่เขาพับเก็บเหลือแค่นี้เห็นไหมเอ่ย
ใส่รถอีโก้คาร์ได
เห็นไห้มจากลำใหญ่ๆก็คือพับเก็บเหลือแค่นี้ นะครับ สามารถพับเก็บได้
เอาโอบหน่อยค่ะ
นี่เห็นไหม ตัวไม่ใหญ่มากเห็นไหมครับ
นี่
ก็คือเหมาะแก่การขนย้ายด้วยนั่นเองนะครับ
ระหว่างรุ่นนี้กับรุ่น MG1T เวลาพับเก็บแล้วตัวไหนเล็กกว่า
ตัวนี้เล็กกว่าครับตัวนี้เล็กกว่าตัวนั้นจะเป็นก้างๆออกมาค่อนข้างใหญ่กว่านะครับอันนี้จะพับได้เยอะกว่านั่นเองนะ
พกพาง่ายกว่า ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูงกว่านะครับ แล้วก็การระบายความร้อนต่างๆตัวนี้ก็จะดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปสเปคกันนิดนึงไหมคะ
นั่นเอง มาสรุปสเปคกันนะครับ
อยากขึ้นสรุปสเปคให้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะสำหรับสรุปสเปคค่ะ มาดูกันเลย สรุปสเปคตอนนี้นะคะ ระหว่าง 10 ลิตรกับ 16 ลิตรค่ะ ราคาข้อแรกเลยต่างกันอยู่แล้วนะคะ จะมีแพ็กเกจเสริมสอบถามกันเข้ามาได้ เซลล์ยินดีมีโปรโมชั่นให้ค่ะ รัศมีการพ่นสเปรย์ตัวไหนโอเคกว่าคะ
รุ่น T16 ครับจะค่อนข้างกว้างแล้วก็ ลงไปที่พื้นหรือว่า
แรงลมในการทำให้เขาตีดีกว่านะคะ
แรงลมดีกว่านะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะพื้นที่น้อยก็ใช้แค่ MG1P ก็พอเพื่อความประหยัดและก็
ใช่ครับ
แต่
คุ้มค่า
ครับผม
แต่บางคนแบบเจ็บแต่จบไงตัวใหญ่ไป
เจ็บจะจบ
แต่มันได้ความรวดเร็ว
เลย
คุณ
ใช่ครับผม
ต้องเรียกแบบนี้ค่ะ
เหมือนรถนะครับต้องซื้อท็อปT16 เลย
อ่า
ต้องรุ่นท็อป
นี่ชอบท็อป
ตัวท็อป
ใช่ครับ
นะตัว
เลยนี่
ตัวท็อปต้องว่าตัวท็อปฮะ
ท็อป หัวฉีดตัวนี้มี 8 หัวฉีดค่ะทำให้การฉีดพ่นได้รัศมีวงกว้างมากกว่า และก็ทั่วถึงมากกว่า
ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นจำนวนใบพัดมี 6 ใบพัดค่ะทำให้เขาพับแล้วเหลือเล็กกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ ครับผม
การฉีดพ่นค่ะต่อชั่วโมงจากรุ่นเดิมๆที่เราทำกันมาได้ 25 ไร่ต่อชั่วโมงโดยประมาณ
ครับ
รุ่นล่าสุดคือตัวนี้ MG
ทันที
ไม่ใช่ 1P ขอโทษค่ะ AGRAS T16
<laughs>
ได้ 62 ไร่ต่อชั่วโมงค่ะโอ้สุดยอดไปเลย ความเร็วในการพ่นค่ะ ก็เยอะกว่าค่ะ ทุกอย่างดีกว่าหมดเลย ถ้าเกิดให้รวมๆแล้ว
ก็คือเป็นตัวท็อปนั่นเองก็เลยคือดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ระยะควบคุมหลายๆคนสงสัยได้ประมาณ 3 กิโลทั้ง 2 รุ่นค่ะ
3 กิโล
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มาตอบคำถามลูกค้ากันค่ะ
มายืนหน้าปกติ
ยืนด้านหน้าเลย เดี๋ยวพี่บอกคำถามให้นะอ๋อลืมนิดนึง มาอยู่ที่ตัวนี้ค่ะข้อดีของ Drone การเกษตรค่ะ จากเดิมๆที่เราฉีดพ่นด้วยกำลังคนนะคะ เทียบกับ Drone การเกษตรของเราค่ะ ลดการสัมผัสเคมี
อืมใช่ครับลดการสัมผัสเคมี
อืม
ลดการสัมผัสสารเคมีโดยตรงค่ะ นอกจากนั้นพืชของเราไม่เสี่ยงต่อการโดนเหยียบย่ำ
ถูกต้อง
อ่า
นะคะ
ก็คือเวลาเดินพ่นใช่ไหมเวลาเหยียบยาข้าวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแหวกรู้เลย
ใช่ค่ะ
ยาก
ว่าเดินไปทางไหนแหวกข้าวไปเลยรู้เล่ย
ใช ก็พืชผลเสียหายนั่นเอง
อ๋อ
ใช่ตัวนี้แหวกเหมือนกันแต่ว่าเขากระจายใช้ลมกระจายแล้วก็จะกลับคืนขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช้ลม ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของลมด้วยนะก็คือเวลาแมลงเกาะที่ปลายใบอ่ะ
ไล
พอโดนล่มขนาดเนี้ยยังไงก็หนี
อืม
ยังไงก็หนี
ไม่หนีก็ปลิว
ขนาด ไม่หนีก็ปลิวขนาดคนยังปลิวเลย
<laughs>
<laughs> ข้อดีของเขาคือจริงๆจริงๆอ่ะ Drone การเกษตรอ่ะมีข้อดีตรงนี้แหละครับเพราะว่าบางทีอ่ะเราฉีดพ่นปลายใบหรือว่าสูงๆเนี่ยมันจะไม่ถึงแต่ถ้า Drone พวกนี้ลมที่มันตีลงไปอ่ะมันจะทำให้แมงเนี่ยกระเด็นไปออกไปเลยนะครับ
แมลง
แมลง แมลง
โอเค ต่อมาค่ะ การใช้จำนวนคน
อ่า
จากจำนวนคนที่เราใช้ แรงงานคนในการฉีดพ่นเราก็จะใช้ประมาณแบบเดินเป็นแถวหลายๆคนประมาณ
ใช่ปก
10 คน
ติไร่หนึ่งใช้100 คนแต่นี่ใช้แค่คนสองคนเอง
เดี๋ยวนี้คนสองคน
2 คนในการแบกไปลงแล้วก็ช่วยกันดูแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ครับที่เหลือก็ตั้งโต๊ะเปลี่ยนน้ำยาอย่างเดียว
ใช่
อ๋อไม่ใช่ตั้งโต๊ะโก๊งกันไม่ใช่นะ
อ่า
ไม่ใช่
โค้งกันคือเสร็จแล้วเร็วขึ้นไง
อ๋อ่
ใช ค่ะ
ปกตินี่กลับบ้านมืดเลยตอนนี้กลับบ้านเร็วขึ้นมีเวลาเที่ยวมากขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องซื้อค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
<chuckles>
ค่าใช้จ่ายในการฉีดพ่นค่ะ จากปกติใช้แรงงานคนก็ 70-100 บาทต่อไร่นะคะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็ 50-100 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ต่างกันนะ
ใช่จริงๆจริงๆจริงๆอ่ะค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันแต่ว่าการทำงานต่างกันนะ
ไม่ต่างกันเลยครับ
ครับผม
ถ้าสมมติเราเทียบกับคน
อืม ครับ
สมมุติว่าวันนี้แมลงลง
อ่า
วันนี้แมลงลงแล้วก็เฮ้ยอยู่บ้านหรือเปล่าเฮ้ยผมไม่อยู่นะทีนี้ทำไงล่ะคนไม่มีคนพ่นเราจะไปพ่นเองก็ไม่ไหว
อ่า อ่าโทรเรียก อ่า อ่า
นี่เลยไม่เคยอู้งาน
อ๋อ
พอถึงปุ๊บแมลงคือพ่นคืนนี้ได้เลยเห็นมาเราก็วางแปลนเดิมแล้วก็บินเลยนะครับ
อืม อ๋อง่ายดาย
ก็คือไม่ต้องเดินแปลนใหม่แล้วเพราะเรามีแปลนอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ใส่น้ำยาจริงๆเอาจริงๆนะสองคนก็พ่นได้นะ
ผม
อืมอืม
ก็คือวางแปลนแล้วแล้วก็สตาร์ทพ่นได้เลยนะครับข้อดีของเขาตรงนี้นี่เองและอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ
ครับผม
อ่ายังไงครับ
บางทีเราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเขาเทน้ำยาเราทิ้งเปล่า
อืม อ๋อ
อันนี้จากประสบการณ์จริงไปดูรีวิวได้ค่ะ
<chuckles>
บางทีปัญหาคนพ่นเนี่ย
ครับ
ก็มีนะครับหลายหลายอย่างนะครับก็คือบางทีอาจจะพ่นไม่ทั่วถึง
อ่า
ตรงนี้ คือหลักๆเลยบางทีอ่ะถ้าเป็นท้องนานะมันกว้างไง
อืม
เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราพ่นอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อโดนไหมทั่วถึงหรือเปล่า
ก็คือสมมุติว่าพิกัดตรงนี้
อ่า
สมมุติว่าปักไม้ที่หนึ่งเนี้ยเราพ่นเสร็จแล้วเราเดินไปเติมน้ำยากลับมาอ้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ้าว อ่าลืมแล้วนะครับหาไม่เจอ
หาไม่เจอแต่ว่าใน Drone การเกษตรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตรงไหนพ่นแล้วบ้างนั่นเอง
อ๋อคือน้ำหมดปุ๊บ
น้ำหมดก็กลับไปที่เดิมนั่นเองนะครับ
อ๋อ โอเคครับเยี่ยมเลย
ข้อดีของเขานั่นเองคือเขาไม่โกหกแน่นอน
อืม ไม่โกหกแน่นอน
แล้วก็สารเคมีฉีดพ่นแม่นยำว่าง่ายๆนะ
ใช่ครับผม
มาดูคำถามค่ะสำหรับคำถามค่ะตอบด้านนู้นได้เลย
คำถามตอบเรื่องนู้น
มีผ่อนชำระไหมคะ
อันนี้ต้องถามเจ้แล้วล่ะครับ
<chuckles> อ๋อผ่อนชำระ
<laughs> อ้าวผ่อนชำระ
มีครับเราผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับ
หรือ
หรือสามารถกู้ได้ทางธกสได้เลยเราช่วยเหลือหรือว่าช่วยดำเนินการให้ด้วยนะครับ
ธกสได้
ก็คือมีทางธกสได้เลย
ใช่ครับสามารถกู้ได้ต้องเป็นสมาชิกด้วยนะครับอืมครับผม
ต้องเป็นสมาชิกนิดนึง
โอเคครับผม
มีสาขาที่ใดบ้างคะสำหรับ Drone เกษตรแนะนำว่าเอา contact มานัดดีกว่า
อ๋อครับผม
ติดต่อเซลวันดี้ได้ค่ะ
ครับผม
สำหรับสาขาหรือท่านที่สนใจ Drone การเกษตรทั้ง2รุ่น3รุ่นที่มี multispectral ด้วย
อ่าใช่
ทำอย่างไรได้บ้างคะบอล
สามารถติดต่อได้ที่ KSL เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาที่เซลล์ก็คือผมได้โดยตรง
แจกเบอร์ได้เลยค่ะได้โอกาสแล้ว
ครับผม ครับผมติดต่อได้ที่เบอร์063นะครับ343 4982ครับ
ขออีกทีค่ะ
063ครับ343 4982ครับ
ค่าคอมนี้บอลจะแบ่งใครบ้างคะ
<laughs> โอเคก็ติดต่อโทรได้24ชั่วโมงเลยนะครับถ้าจะซื้อเดี๋ยวเราบริการพร้อมส่ง train ถึงที่เลยครับ
อ๋อข้อดีของเราอีกอย่างคือเราบริการ train ให้ด้วย
ใช่ครับ training ให้ฟรีเลย
เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้เลยว่าเราจะใช้งานเป็น
ใช่ครับไม่ต้องกลัวไม่เป็นนะครับสอนจนกว่าจะเป็นนะครับ
และก็ถ้าเกิดลักษณะถ้าเกิดใครสนใจที่จะ test ทำยังไงได้บ้างคะ
อ๋อ test ก็สามารถติดต่อมาได้
ที่เบอร์ดังกล่าวด้วย
ทาง ได้ที่เบอร์ดังกล่าวแล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือทาง Facebook อะครับ Drone การเกษตร by phantomthailand.com นะครับติดต่อมาได้เลยเพราะว่าตอนนี้เรามีตัว demo ให้ทุกคนได้สัมผัสได้ดูแล้วนะครับ
ครับผม
ผม
เรามีตัวเดมีโม่มาแล้ว
ไม่เนี่ย demo มาครับ
เรามี demo รุ่นท็อปด้วย
demo จะเป็นรุ่นท็อปนะครับให้ดูประสิทธิภาพนะครับผม
ครับผม ใช่ค่ะ
ตัวท็อปเราต้องมี
ใช่เราต้องมีตัวท็อปค่ะเปิดตอง
ใช่ อ่าโอ้โหเจมส์เที่ยวบ่อยอะเนี่ย
<laughs> ใช่ <laughs> โอเค
ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางค่ะทาง Facebook Fanpage ทางนี้นะคะ PhantomThailand นะคะ Everyone Can Fly Fly Your Dream หรือ Line Official ค่ะ @PhantomThailand และก็ Drone การเกษตร by Phantom Thailand ค่ะ
ใช่แล้ว ครับผม
ได้ทุกทางเลยค่ะ
โอเคตอบคำถามต่อไปครับผม
ครับผม โอเคค่ะหมดแล้วค่ะ ถ้าอยากดูสินค้าว่าง่ายๆว่าโทรมานัดก็ได้หรือแชทมานัดดีกว่าค่ะ
ได้ครับโทรมาก็ได้ครับโทรมาก็ได้ครับ
ขอเบอร์อีกทีหนึ่ง
0633434982ครับ
ไอ้แม่นแน่นอนเบอร์นี้เบอร์เดียว
ครับผม
วันนี้บอล
เปิดห้องมาตั้งแต่หัววันครับ
อ่ะขออีกทีหนึ่งช้าๆ
063 063นะครับ3434982ครับ
ชื่อ
บอลลี่นะครับเรียกเซลบอลนะครับผมครั่บ
นี
จะเปลี่ยนเป็นทีวีไดเรกแล้วจ้ะ
อ่า
ถ้าคุณโทรภายในเวลาชั่วโมงนี้
ถ้าคุณโทรมาภายในเวลานี้
อ่ะคำถามมาอีกนะคะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
16 ลิตรสามารถพ่นได้ประมาณกี่ไร่ครับ16 ลิตรต่อแบตเตอรี่1ก้อนแบตเตอรี่1ก้อนได้20 นาที
อ่า
นะคะก็ได้ประมาณ20 ไร่
ประมาณ 20 ไร่ครับ
20 ไร่
เราต้องเทียบแบบนี้แต่ถ้าเกิดใน1ชั่วโมง1ชั่วโมงแบตเตอรี่เปลี่ยนได้ทั้งหมด3ก้อน
ประมาณ ครับผมก็
ครับ
ก็ได้ประมาณ 60-62 ไร่
ใช่
ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะ
นะคะ ใช
บินปู๊ดเร็วมากจริง
่ คือรัศมีในการพ่นของเขาอะค่ะกว้างขึ้นจากรุ่นเดิมๆรุ่นนี้เขาพ่นได้
ใช่ครับ
6.5 รัศมีวงกว้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ประหยัดเวลายิ่งขึ้น
ครับผมก็กว้างเลย
ครับผม
โอเค
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวดูคำถามต่อไปให้ค่ะ
ครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
นี่มันคืออีโก้ขาคันราคา
06334334อ๋อ
4982ครับ <laughs> อ๋อโอ้ยขอบคุณมาก
มีลูกค้าช่วยพิมพ์ให้
ราคาราคาราคาก่อนราคา
ครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
สำหรับราคาเดี๋ยวเอาราคาให้ค่ะ
เดี๋ยวดูราคาอีกทีหนึ่งครับผม
ขอขึ้นราคานิดนึงค่ะอันนี้เป็นราคาสเปคเริ่มต้น
อ่า
นะคะสเปคเริ่มต้นค่ะตั้งแต่ 219,000 บาท
219,000 บาท
มีแพ็กเกจอะไรเสริมมั้งคะบอล
ตอนนี้มีแพ็กเกจแบต3ก้อนนะครับราคา 310,000 นะครับแล้วก็แพ็กเกจที่เป็นแบต4ก้อนนะครับราคา 33,200 500 บาทครับ <laughs> เอาใหม่ทีนะครับแพ็กเกจแบต4ก้อน 332,500 บาทครับผม
เราจะได้อะไรใน300,000บ้าง
ก็จะมีตัว ตัว Drone ครับ
โดน
มีรีโมทคอนโทรล
ที่ชาร์จ
มีแบตมีแท่นชาร์จให้แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้4ก้อนครับ
และอีกอย่างที่หนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คือ
ครับผม อะไรครับ
ได้พี่บอลไปหนึ่งคน
ไม่ใช่ครับเราสอน
ไปช่วย train ไง
train ให้ฟรีถึงที่ครับผมครับผม
ใช่ครับฟรีถึงที่นะครับ ยกไปส่งที่เลย
ยกไปส่งที่แล้วประเคนถึงที่เลยครับ
ไม่ว่าจะลุกลังแค่ไหนเดี๋ยวเอาอีโก้คาร์ไปเลยครับ
ไปได้หมดเลยครับ อยากขึ้นดอยพอครับขึ้นไม่ไหว <laughs> ครับผม
<laughs>
โอเค
ครับผม อันนี้ก็จะมีหลายแพ็กเกจค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้ราคาสอบถามเซลล์บอลได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
คุณพี่บอลดูแลให้
เดี๋ยวผมดูแลให้ครับเดี๋ยวผมจัดราคาแบบโคตรพิเศษเลยครับ
นี่พี่บอลเขาจัดราคาโคตรพิเศษจริงๆบางทีเรายังขายไม่ได้เลย
<laughs>
โทรมานะครับโทรมา
โทรมาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ โอเคสำหรับคำถามน่าจะหมดเท่านี้อ๋อนี่มีอีกค่ะ ตัว 10,040 ลิตรใช่ไหมครับ MG1P 14,000 10 ลิตรค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ของจะได้ไม่ครบ
ใช่ครับ จะเป็นแค่ตัวลำนะครับแล้วก็ตัว
ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย
ไม่ใช่ตัวนี้ด้วยนะครับเป็นตัวลำแล้วก็ตัวรีโมทนะครับตัวแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยอันนี้ซื้อเพิ่มนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีจัดโปรพิเศษอยู่ถ้าอยากได้ราคาโคตรพิเศษโทรมาครับ
ครับผม
นี
นี่
ไม่บอกด้ว่ยไม่บอกราคาด้วยต้องโทรมานะ
ไม่บอกครับเราโทรมาครับ
โทรมานะ
<laughs> ที่สุดของชีวิตค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้ขอให้ติดต่อเซลบอลนะคะ วันนี้ขอเปิดโอกาสให้เซลบอลพ่อลูกอ่อนของเรา
โทรมาแล้วครับเนี่ยอ๋อยังครับยัง
เอายัง
มุกเยอะจริงโอเค
<laughs> ถ้าโทรมาตอนนี้ราคาพิเศษเลย
ราคาพิเศษนะครับ
จาก 500,000 ลดเหลือ 300,000
โอ้โหลดขนาดนั้นเลยครับผม
แบตเตอรี่ก้อนละเท่าไหร่ครับ
ครับผม
แบตเตอรี่ก้อนละเท่าไหร่แบตเตอรี่2รุ่นจะราคาไม่เท่ากันค่ะ
ใช่ครับถ้าเป็นรุ่น
รุ่นนี้
MG1P นะครับเป็นราคา 16,000ไม่ใช่ครับอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ MG1P
อันนี้
เป็นรุ่น T16 ครับ
T16
อ่ะ
T16 ราคา 19,000นะครับ
ครับผม
แล้วก็รุ่น MG1P อีกรอบนึงครับก็คือราคา 16,000 ครับผม
ครับผม จะต่างกันแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นแพ็กเกจจะบอกว่าคุ้มกว่า
ใช่ครับแนะนำซื้อเป็นแพ็กเกจดีกว่าครับ
ใช่
หรือไม่ถ้าเกิดสมมติใครมี
คุ้มกว่า
Drone อยู่แล้วต้องการซื้อแบตเตอรี่แยกก็ติดต่อได้ค่ะมีราคาให้อีก
ก็ติดต่อได้ครับมีราคาให้อีกครับผม
ใช่ครับผมหรือว่า
ครับผม มีทุกอย่างค่ะ
บางคนแม่เฮ้ยการเกษตรยังไม่มีตังค์สามารถซื้อ Drone ธรรมดาได้ไหม
ได้ครับ
ติดต่อได้ไหมเอ่ย
ติดต่อได้ครับ Drone ถ่ายภาพยังขายเหมือนเดิมครับผม
ขายทุกอย่าง
เราขายทุกอย่างค่ะ Drone ถ่ายภาพ Drone การเกษตรรถบังคับ AI กันสั่น stabilize กล้อง
<laughs>
มีหมดนะ
action กล้อง pocket กันสั่นสมาร์ทโฟน
ยกเว้นอย่างหนึ่ง
มีหมด
ยกเว้นอะไรคะ
เรายังไม่มีเรือดำน้ำ
อ๋อ
ตอนนี้ขึ้นบนฟ้าแล้วขึ้นบนฟ้าลงบน
ผมไม่หานะผมไปก่อน
<laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ขึ้นบนฟ้าไงขึ้นบนฟ้าแล้วตอนนี้บนบกยังมีรถแต่ละครั้งเรือดำน้ำยังไม่มี
อ๋อขึ้นมา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทัศน์จะออกแบบให้ค่ะ
น่าจะไปพร้อมกันยกแก๊งนะ
<laughs> โอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเช็คคำถามก่อน
นี่ระแวงเลย นี่ระแวงเลยระแวงเลย ต้องหันหลังตลอด
โอเค สำหรับคำถามวันนี้น่าจะหมดแล้วถ้าเกิดมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เดี๋ยวจะให้เซลบอลเข้าไปช่วยตอบสำหรับไลน์นี้ได้ไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับได้เลยครับ24 ชั่วโมงครับถามเลยครับ
นะคะ 24 ชั่วโมง โอเคถ้างั้นฝากแฟนเพจด้วย
ผมยินดีครับผม
ได้ค่ะ
ช่วงนี้นอนดึกนะครับ
แค่นี้ท่อนหนึ่ง
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าอย่าลืมติดตามค่ะ ไลฟ์สัปดาห์หน้าก็จะกลายเป็นคิวของ MG1P
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจอ MG1P กันเต็มๆอีก
ได้ครับผม
ครับผมแล้วก็รอได้เลยสำหรับรีวิวตัวนี้
T16 นั่นเอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทัชชี่จะจัดการให้
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมจะหาที่ไลฟ์สวยๆ
<laughs>
แล้วบินโชว์เลย ว่าเอ๊ะ การทำงานมันง่ายจริงมากแค่ไหนนะครับ
ครับผม โอเคค่ะ รอหน่อยช้าๆ แต่ได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนบอลลี่
ครับผม
ทัชชี่ และพิมมี่ค่ะ กลายเป็นพิมมี่ไปแล้ว
อ่า
DJI PhantomThailand ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันอีกครั้งในศุกร์หน้า ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามและขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ห่างไกลโควิด ซึ่งตอนนี้เราชนะเลิศแล้ว
ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ